ตกแต่งร้านเหล้าให้บรรยากาศดีทำได้ไม่ยากครับ วันนี้ผมจะมีตัวอย่างตกแต่งร้านเหล้าร้านหนึ่งครับอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีชื่อร้านบาลับ ไปดูนะครับว่าเขาตกแต่งร้านยังไง ให้บรรยากาศออกมาดี เริ่มด้วยทางเข้าที่ทำเป็นซุ้มจากไม้ไผ่แบบง่ายๆครับ แต่เขาก็มีเอกลักษณ์ที่แปลกแล้วก็ไม่เหมือนใคร รวมถึงป้ายไฟร้านของเขาที่ทำได้ไม่ยากและราคาก็ไม่สูง แต่ก็มีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นครับ เพราะหน้าร้านมันคือตัวดึงดูดอย่างดี ที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจได้ครับว่าเขาจะเข้าหรือไม่เข้า มาถึงทางเดินจากทางเข้าหน้าร้านกันบ้างครับ ที่เขาทำเป็นพื้นแบบง่ายๆทำจากวัสดุแผ่นซีเมนต์บอร์ดที่เคลือบเงาด้วย A200 และมันดีตรงไหนครับ มันดีตรงที่ถูกไหมครับ และสามารถทำให้เสร็จได้ง่ายๆภายใน 1 วัน และแผ่นซีเมนต์บอร์ดนี่เองครับ มันสามารถกันน้ำได้อย่างดี คือสามารถโดนฝนได้เลย มาในส่วนของตัวร้านกันบ้างครับ ภายในร้านมีการตกแต่งแบบเรียบๆ แต่ก็ให้บรรยากาศที่ดีครับ โดยมีมุมเล่นดนตรีของนักดนตรีที่แยกออกเป็นสัดส่วน ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันกับมุมของเคาน์เตอร์บาร์ครับ ที่ตกแต่งด้วยกระจกเงา ที่สะท้อนบรรยากาศของร้านได้เป็นอย่างดีครับ แล้วก็ยังให้ความหรูหราได้อีกด้วย ทีนี้มาถึงมุมของลูกค้ากันบ้างครับ มีการแบ่งโต๊ะนั่งออกเป็นสัดส่วน ทั้งที่นั่งริมน้ำที่สามารถนั่งชมพระอาทิตย์ตกดินยามเย็นได้ และมุมสำหรับลูกค้าที่ชอบดูบอล ร้านนี้เขาก็มีจอขนาดใหญ่ครับ ให้ลูกค้าสามารถรับชมก็ได้แบบจุใจกันเลยทีเดียว และที่สำคัญที่ผมอยากให้สังเกต คือการตกแต่งเพดานของเขาครับ เขาใช้ผ้าฝ้ายตัดเว้าเป็นคลื่น โดยวางเป็นชั้นต่อๆกัน แต่ละชั้นก็ซ่อนไฟสลับครับ จึงทำให้ดูเหมือนเป็นคลื่นที่พริ้วสวยงาม และที่สำคัญครับ การตกแต่งด้วยไอเดียที่มีความคิดสร้างสรรค์แบบนี้ มันไม่แพงเลย แค่ใช้ผ้าแค่2-3ม้วนเองครับ ก็สามารถสร้างสรรค์งานตกแต่งที่สวยงามได้แบบนี้ ในราคาที่ไม่แพงเลยครับ ทางไปห้องน้ำมีการตกแต่งด้วยไฟกิ่งลูกเล่นสีม่วง พร้อมป้ายไฟเก๋ๆครับ บวกกับอ่างล้างมือที่เขาทำแบบง่ายๆ แต่ก็ไม่แพง นั่นคือทำครั้งเดียวแบบทรงลึกและยาวครับ แต่แบ่งเป็นหน้ากับหลังที่ให้ใช้ได้ทั้งหญิงและชายครับ มันดีตรงไหน มันดีตรงที่การเดินงานระบบไงครับ มันเดินครั้งเดียวแต่ใช้ได้ทั้งหญิงและชายเลย ประหยัดแล้วก็สวยเก๋อีกด้วยครับ ทั้งหมดนี้มันสะท้อนอะไร มันสะท้อนถึงไอเดียของผู้ออกแบบไงครับ ซึ่งถ้าคุณได้ผู้ออกแบบดี ร้านคุณก็จะสวยงามแล้วก็โดดเด่นได้แบบนี้ในราคาที่ไม่แพงจนเกินไป แต่กลับกัน ถ้าคุณได้ผู้ออกแบบที่ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ คุณก็จะได้งานตกแต่งที่แพง เพราะเขาคิดอะไรไม่เป็นครับ นอกจากหาสิ่งตกแต่งสวยๆแพงๆ มาตกแต่งให้กับคุณไงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ คุณว่าร้านนี้บรรยากาศดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคุณ คุณจะเดินเข้าไปที่ร้านนี้ไหมครับ และถ้าคุณเป็นหนึ่งนะครับที่ต้องการจะเปิดร้านเหล้าและตกแต่งร้านเหล้าและยังไม่มีมืออาชีพดูแล คุณสามารถทักหาเราได้เลยครับ